เริ่มได้
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้น้องใบบุญนะคะ จะมาเล่นอะไรให้เพื่อนๆดูเอ่ย มันคืออะไรลูก
มาที่บ่อทราย
บ่อทรายแล้วรู้ได้ไงว่าคือบ่อทรายมันเป็นของเล่นนะคะ ที่แถมจากนม
ว้าว
เพราะว่าตอนนี้น้องใบบุญเขากินนมแนนอยู่นะคะ กินนมแนนอย่างเดียว โอ้โหดีใจมากเลยนะคะ
ดีใจใหญ่เลย เฮ้ยมันมันมีอะไรบ้าง
อันใหญ่นะฟ้า
มันมีอะไรบ้างดูดิ
เออดีนะฟ้า
เนี่ยนี้
ฟ้าดูฟ้าฟ้าดูดิใช้แบบใหญ่อยู่นะ
เนี่ยเทเลย
เทเลย
เทเลย
ต้องซื้อครบสี่กล่อง ซื้อนมครบสี่กล่องถึงจะแถมของเล่นนะคะ
น่ะโหได้ใหญ่มาก
ว้าวน้องดูมานั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงนี้ค่ะนั่งดีๆ เดี๋ยวคุณแม่จะต่อให้
ทำ
อุ้ยได้เยอะคุ้มนะเนี่ย จริงๆอ่ะน้องใบบุญเขาก็มีเซตนี้เซตหนึ่งนะ ใช่ไหมลูก ซื้อมาแล้วอ่ะ
มันคืออะไรน้องไม่บุญ
มันชุดเล่นบ่อทรายค่ะ
ใช่ ค่ะ
มันคืออะไรคะ
น้องใบบุญนั่งดีๆเดี๋ยวคุณแม่ต่อให้ก่อน เราต้องมาประกอบเองนะคะ
หนูก็กรอบเองได้
ใช่
อ้าวแม่นี่คืออะไรอ่ะ
อุ้ย ถูกไหมเนี่ย
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ประกอบให้
ต้องช่วยกันดีเปล่าแม่
อ่ะช่วยกันช่วยกันประกอบเร็ว
ใช่
ช่วยกันผิดด้าน
ต้องช่วยกันนะ เดี๋ยวก่อนน้องใบบุญอืม ได้ไหมลูก
อ่าน้องบุญออกแรงหน่อยเร็ว
แม่แม่นี่ด้วยแม่นะ
อ่ะ มันคืออะไรคะ
โอเค
ว้าว
ก่อนนะ มันเริ่มจากตรงไหนเอ่ย
ถูกด้านไหมน่ะ
ถูกนะ
อ๋อ มันให้ใส่ทรายข้างในนี้แน่เลย
ใช่ แต่ว่าเราจะไม่เล่นทรายหรอก เพราะว่าเล่นทีไรแล้วมันเลอะมาก
อืม
คือมันต้องไปเล่นที่ทะเล แล้วแม่ก็เก็บไม่ไหวนะ อันนี้คืออะไรอะน้องใบบุญ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไปไหน อ่ะเอากล่องเก็บไป
เดี๋ยว
อันนี้แม่นะ
ทำไมน้องไม่บุญรู้อ่ะ
เอานี้ อันนี้ก็คือทำอะไรอยู่คะ ที่หมุนเหรอลูก
อ๋อ มันก็
ที่หมุนเหรอคะอ๋อ
นี่นี่
ไหนไหนเอ่ย อ๋อ มันอยู่ด้านข้าง โห น้องใบบุญเก่ง
ไหน
ช่างสังเกต อ่ะไหนประกอบยังไง
เจ้าหมูก่อน
ทำไมน้องไม่บุญรู้แม่ยังไม่รู้เลยเนี่ย มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูก่อนน้องใบบุญมานั่งตรงนี้ลูก
ไหนมาดูซิมีอะไรให้บ้าง
น้องใบบุญมานั่งเก้าอี้ตรงนี้ค่ะ น้องใบบุญมานั่งเก้าอี้มันมีอะไรบ้างน้องใบบุญบอกเพื่อนๆ
ย่าหนูใส่อันนี้ก่อนน่ะ
ป้าเอาหมอนมาให้เขาอันหนึ่ง
อ่ะ
หนูจะใส่แบบนี้หนูใส่เองได้
มันมีอะไรน้องใบบุญต้องบ บอกเพื่อนก่อนว่ามีอะไรบ้างอันนี้คืออะไร
มีอันนี้ด้วย
อันนี้คืออะไรบอกเพื่อนๆก่อนเร็วๆเข้า อันนี้มันก็คือเขาเรียกว่าอะไรแม่พิมพ์ทราย
อื
สงสัยว่าต้องพาน้องใบบุญไปเล่นทรายทะเลแล้วมั้ง
ม หาเรื่องไปทะเลอีกแล้ว
อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่เดี๋ยวนะคะ
ของเล่นเต็มบ้านเลย
ของเล่นน้องใบบุญเนี่ยเยอะมากเลยจริงๆ
รกมากที่บ้าน
ก็รกมากด้วย คือถ้าเราไม่เล่นแล้วเราเอาไปบริจาคกันไหม
เอาไหมใบบุญให้เพื่อนไหม
น้องคนอื่นที่เขาไม่มีอ่ะ ให้คนที่เขาแบบ ไม่มีอะจะได้เล่น
แม่กล่องมันนี้นะ
อ๋อนี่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 แม่รู้แล้ว
อย่าง
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือตรงนี้
อันนี้คือตัวไหนอ่ะแม่น่ะ
นี่ไง นี่ไงค่ะ ว้าว
ตอนเนี้ย
แล้วก็
หนูเยอะเลยเหรอเนี่ย
อันนี้คือ
หนูเนี่ยแม่แบบนี้เหรอ
ค่ะ
ไหน
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่
หมุน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ย
โอ้มันจะเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
เนี่ยหนูกดเองได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูนี่
ดูสิ
นี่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 ใช่ปะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดูสิคืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้คืออันนี้ เออ
อันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย
โอ้น่าเล่นมากเลย
เออ
ตัวไหนอ่ะ
ทำไมรู้สึกว่าแบบมันมันดีกว่าอันที่แบบซื้อมาอีกอ่ะ
แบบ อ้าวแบบแม่อันนี้คือตัวไหนอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ทำให้แป๊บนึงคุณแม่อุดรูไหน อันนี้คืออะไรอ่ะ มันได้มากับมันหรือเปล่า หรือว่าของเล่นที่หนูมีอยู่แล้วลูก อ๋อนี่ ว้า
แล้วแม่กินแม่ตบตบตัวไหนแม่อยากดูแม่อยากดู
ว ฮะ ตัวอะไร นี่หรือเปล่าแบบนี้
แม่หนูต่อเองเลย
นี่อันนี้ประกอบเข้ากับอันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะใช่นะ อุ้ย ใช่ป่ะ
ใช่
ไหนป๊าป๊าขอดูกล่องหน่อยสิ
อ่า เอาเลย
ต่อไม่ถูก เดี๋ยวนะ อันนี้ถูกแล้ว ไม่มีแผ่นพับไม่มีอะไรให้เลยเหรอให้ดูก่อน
อยากเข้าไปดูอ่ะ อยากเข้าอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
มันเข้าไม่ได้ลูก
เข้าได้
มันมองไม่ค่อยเห็นนะป๊าป๊ามาต่อได้ไหมอ่ะ
ไหนมันต่อยังไงปึ๊บอ้าว
มา เดี๋ยวแม่ถือกล้องให้
ไปแล้ว น้องใบบุญหายไปแล้ว แม่เห็นน้องใบบุญไหม
มาใบบุญมานั่งตรงนี้สิลูก
น้องใบบุญอยู่ไหนอะลูก อ้าวออกมาแล้ว
ที่กบ
เบบีออกมาแล้ว
ไอที่กบ
เบบีหรือเปล่า
มันเก่ง
หนูเป็นใคร
หนูเป็นหนู
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชิมบุ๊ก
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่
ดูชื่อบุ๊ก
<laughs>
มั่วใบบุญมั่ว
อ่า มาประกอบกัน
ป๊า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 มาประกอบตัวเล็กๆเปล่า
อ้าว มาดูสิ
อ่ะน้องใบบุญนั่งลง
ต่อเสร็จแล้ว
อันนี้คือแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
ว้าว น่าเล่นจังเลย
โหมันมีมันมีบันไดข้ามด้วยเหรอคะน้องบุญ
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โห น่าสนุกอะ่ะ
อันนี้บ้าน
เอาปลามาปล่อยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ เอาปลามาปล่อย เอาไหม
เดี๋ยวมันขาด
เอาปลามาปล่อย เอาเต่ามาปล่อยเอาไหม
อ้าวแม่ป๊าป๊าจ้าป๊ามาป่วย
ป้ามาบวยป้ามาบวยเลยค่ะ
ปลาป่วยเหรอ
นี่อ่ะ
อ่ะ ยังไงต่อ มันเล่นยังไงเนี่ย
เนี่ยจริง ๆ แล้วอะมันต้องเล่นกับทราย แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หานู่นนี่นั่น
เอา เอาอย่างอื่นมาผสมก็ได้
นี่ไง
โอ้โห มีปลาด้วย เอามา ใส่ไปเลย
ตกปลาในนี้ไหมอะ
เออ ตกปลาได้
มีตกปลาด้วย
ของเล่นนะเยอะมากเลย
อันนี้คืออะไร
เปล่า
ปลาดาว เยอะแยะเลยนะคะของเล่นอะแต่แบบว่าไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอัน ไหนไหนที่ตกปลาหนูอยู่ไหนเมื่อกี้นี้อะหนูไปเอามาสิลูก
เนี่ยป๊าเจอมีดแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าจะหนูตกปลามานะป๊าจะทำอาหารให้
สนุกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา
โอ้โห
นี่นี่จาน
กระทะก่อน
อ้อมีจานด้วยนะคะ
มา ได้แล้วพร้อมแล้วบุญ
หนูเอาจานให้
ได้ค่ะ
เดี๋ยว ตกปลาเดี๋ยวจะตรวจหัวใจหมอเอ้ยหัวใจปลาก่อน เดี๋ยว อ่ะเนี่ย
ปลาต้นหัวใจปลา
รออะไรอ่ะ นะ มา ตกมาให้ปลาตัวหนึ่ง มาตกมา มา เอา เอาตัวสีแดง อ่ามานี่นี่นี่ใส่นี่เลย ใส่หม้อเลย ใส่หม้อเลย ดึงออก โอ้ยเดี๋ยวปลากัด
ว้าย
อ่า เดี๋ยวตรวจก่อนว่ากินได้ไหม
โอ้โห
จุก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 ไม่กดได้นะจุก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 ตัวนี้อร่อย อ่า อร่อยแล้วเราก็ต้องทำอะไรต่อ
ก็ปลาหัวหา
ของเล่นน้องใบบุญน่าเล่นมากเลยอ่ะ
หั่น
ให้เพื่อนๆเล่นด้วยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้มก่อนต้มก่อนนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
อ่า เสร็จแล้วใส่จานใส่จานลูกใส่จานนะครับ ใส่จานแล้วก็หั่นกินตรงไหน เอาหัวก่อน เอาหัวหั่นตัว โอ้ยอย่าตีสิหั่นหาง อะ ให้แม่กิน
เอามา
เอามาเอาไปเอาไปเอาไปไม่ให้อะอะเอาไปกินหนูกินเลย
อ้าวไม่ให้
แล้วเดี๋ยวตกตัวใหม่ให้ป๊า เอาปลาดาว
วาย
หนูกิน
กินแล้ว
อร่อยเลย อร่อย เอาขอ
เอามาแล้ว
กินปลาดาวไหมเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวเชฟทำให้
อยากกินไอ้ยาหนูกินได้หมด
เอามาปลาดาวมา
อืม
แป๊บนึงลูกเรือเรือแล่นผ่านอยู่ เอาชั่งน้ำหนักเหรอโอเคโอ้ยลองตีหน้านะ อะใส่หม้อ
มาดังเหมือนกันเลย
ใส่หม้อก่อน
อันแดงด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยววัดหัวใจก่อน
ไว้หัวใจสองอันเลยนะ
มีมีชีวิตอยู่หรือเปล่าตายแล้ว กินได้ อ่า ใส่จานได้ใส่จาน
ขอกิน
เอาเลยค่ะอำอำอำ
หูดูน้องใบบุญกินมุมมามากเลย
โอ้กินให้มันสวยๆหน่อยดิ
คนตัวอ้วนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เออกินสวยๆหน่อย
วาย
อ้าวพ่อ
อ้าวหมาไหลไปด้วย
หนูมีกระทาได้ดิ
อ๋อ อันนี้ก็ได้คุณหมอ เฮ้ยนี่กดได้ เอาอันนี้ดีกว่า
หนูไปขหมอ
เอาคุณหมออะ กินมินเนี่ยนก็ได้
แม่หนูนั่งตอนนี้
นั่งกับป๊าป๊าเหรอคะ
ป๊าป๊าคณะกับป๊าป๊า
โอ้ ชูช่า ชูช่า จงเป็นหมู ชูช่า
คือของเล่นเต็มบ้านเลย
หมา หมาจะได้ไหนเด็ก
ไม่มีอะไรลูกไม่เป็นไรฉีดยามปลาไหมเอาคนกินแล้วกัน
อ้าย
มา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 หมดแล้วเอากินปลาแต่ต้องกินกล้วย
นี่
มาเร็ว ผลไม้จะได้
ด้านน้ำก่อน
จะได้ถ่ายคล่องๆนะครับ
น้ำก่อน
ล้างก่อนอะล้าง นี่ล้างตักน้ำตักน้ำให้ เอามา โอเคสาดก็ ก็
โอ้โห กินอย่างอร็ดอร่อยเลย
ก็อะไรดีนะ
อาหนูพี่คนหนู
เอาของหนูเหรอคะเอาไป
น้องใบบุญไปนั่งใกล้ๆป๊าป๊าหน่อยสิ
มานี่มา
มันมันหลุด
มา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  เอา อย่าเอาจานใส่น้ำสิแป๊บนึงแป๊บนึง เอากระทะวางนี่ก่อน <coughs> เอาอยากกินอะไรเดี๋ยวป้าตกให้เอาอะไร เอาหมา เอามินเนี่ยน
ไอ
ปลา
เอายาว
ปลาดาวนะคะ อยู่ไหนนะ
ตัวนี้
นี่เหรอปื๊บปื๊ดถูกไหม
ไอ้นี่
อ่านี่เหรอเอาหูออกไปออกไป ไหนนะปลาดาวอยู่ไหนนะ นี่นี่ปลาเจอแล้วปลาเจอแล้ว เฮ้ยมันมันดิ้นบุญมันดึงไม่ออก มันดึงไม่ออก เอ้าออกแล้วเหรอ โอเค วัดหัวใจปลาก่อน วัดเป็นไงบ้าง
อายอตา
ตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้วกินได้ เอาใส่มาปึ๊บ เดี๋ยวก่อนทำอาหารอยู่ นี่ทำอย่างนี้บนปึ๊บเอาไม่ขึ้น อ่ะกินได้
โอ้โห ดูลูกกินดิ
อืมเออง่วงนอนแล้วอ่ะ ไปไปนอนก่อนนะ
พ่อจะได้เวลา
เนาะไปนอนก่อนเนาะ
เอาไปนอนเหรอ งั้นมา bye bye เพื่อนๆก่อน
ไปนอนแล้วเนาะบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่
มานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อน
ไป มาบาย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 ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
มาตรงนี้สิคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
มองไม่เห็นเลย มาตรงนี้เร็ว
บอกมาดูหนูเดี๋ยวมาดูหนูเล่นใหม่นะคะ
น้องใบบุญ ดูนะคะ หมู
โอ้โห กินแล้วก็นอน
สวัสดีค่ะก่อนดีๆ
สวัสดีสวยๆลูก
จบการแสดงแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวย
bye bye สวยๆ bye bye น้องใบบุญสามขวบสามเดือนนะคะ bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย.